พี่สวยนะ เดี๋ยวพี่ใส่หน้ากากนิดนึงอ่ะอันนี้ เป็นขนมใหม่ล่าสุดของขนมร้านเรา อันนี้เป็นตัวเต้าซอที่ดูไปตะเกียบมันเป็นนางเอกนะคะแล้วอันนี้เป็นพระเอกขนมร้านเราก็คือมอล่าวนะคะ
อืม
ถ้ามอล่าวเนี่ยออกเสียงภาษาจีนเลยเนี่ยก็คือหมัวล่าวหมัวล่าวเนี่ยนะคะคำว่าหมัวแปลว่าเผือก เผือกใน Phuket เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าเผือกอะนะคะก็จะเรียกว่าหัวบอนก็คือเผือกในภาษากรุงเทพเนี่ยแหละค่ะแต่คำว่าเล่าคือคำว่ากลวง ถ้ารวมกันก็คือหัวบอนกลวงอะนะคะ เพราะว่าตัวขนมตัวนี้จะทำมาจากแป้งข้าวเหนียวโม่สดงาคั่วเลยนะคะ แล้วก็ ทำมาจากเผือกใช้ส่วนผสมของเผือกเยอะมาก คือบดแป้งคนเข้าไปอะนะคะ
อืม
เผือกเนี่ยจะมีคุณสมบัติทำให้ขนมเนี่ยฟูขึ้นโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย ตัวนี้ทำยากมาก
อืม
เพราะว่าถ้าทำเนี่ยปกติพี่ทำวันจันทร์เนี่ยจะได้กินวันเสาร์เลยนะคะ เพราะว่าตัวแป้งข้าวเหนียวโม่สดของเราเนี่ยเราจะสั่งข้าวเหนียวมาเป็นกระสอบเลยนะ
อืม
เป็นเมล็ดเมล็ดแล้วเรามาโม่เอง แล้วงานี่เราก็ใช้เตาถ่านคั่วนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าใช้เตาแก๊สเนี่ยมันจะเหม็นมากเลย จะต้องใช้เตาถ่านแล้วไฟอ่อนมากเลยในการคั่วก็คั่วกระทะหนึ่งก็ประมาณ3-4
อืม
ชั่วโมงอะค่ะ บดแป้งก็2 วันแล้ว แล้วก็เวลาคั่ว บดแป้งแล้วก็เอาแป้งมาผสมกับเผือกเนี่ยนะคะ จะต้องใช้ตากแดดแดดจัดๆเนี่ยประมาณ3 วัน ถึงจะทำออกมาเป็นขนมตัวนี้ได้อะนะคะ
อืม อ
ตัวนี้ทำยากมาก
ืม
แต่ว่าขนมตัวเนี้ยคนจีนที่เราเจอนะคะ เป็นจีนฮกเกี้ยนเหมือนเรามาซื้อขนมก็เรียกชื่อขนมเหมือนเราเลย ก็คือมัวล่าวนะคะ แต่ปกติเนี่ยเราจะใส่
อืม
packing กล่องม่วงอย่างเงี้ยนะคะแต่ตัวขนมมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่แกะให้ลองทานดู